กรี๊ดเลยค่ะ เจมส์มา พายรินลดา ฟิลลูกชายพาสะใภ้ไปพบแม่ แฟนๆ เจมส์พายกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่ค่ะ เมื่อแม่แก้วคุณแม่ของหนุ่มณเดชน์พาเพื่อนรุ่นน้องของลูกชาย อย่างเจมส์มาที่พาแฟนสาวพายรินลดามากินข้าวเป็นเพื่อนคนแก่ หลังลูกชายสุดที่รักอย่างหนุ่มณเดชน์ไปเที่ยวต่างประเทศกับญาญ่า โดยแม่แก้วแคปชั่นไว้ว่าบุญหลายสายยาวพระนางในดวงใจมาทานข้าวกับแม่ เจมส์มาพาย แม่ดีใจที่สุดนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับของที่ระลึก พี่ณเดชน์กลับมาพร้อมใช้ได้เลย งานนี้ค่ะ ชาวเน็ตมาคอมเมนต์ฟีลลูกชายคนเล็กพาสะใภ้ไหว้แม่อะเนาะแม่ จากใจจอมานอกจอเชียร์น่ารักทั้งคู่ชื่นชม เป็นช่วงเวลาพิเศษกับคนพิเศษน่ารักทุกคนเลยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมเลยค่ะ